หลังจากเราเปลี่ยนสอนแอร์ไปแล้ว โดยเช็คแรงดันเอาฟองสบู่ใส่ไม่มีรอยเดือดเลย ด้วยแรงดันไม่ต่ำกว่าสองร้อยตามรูปที่เห็นนะ ไม่รั่วแล้วนะครับ
สวัสดีจ้า สาวกเชฟโรเลตมาเลยมาเลยสองคันที่เพกต้าใช้เพกต้าต้องดูแลรักษาอย่างดี แล้วร้อนขนาดเนี้ยไม่มีแอร์ขับรถลำบากมาก ขับรถทำงานปกติเลย แอร์ไม่เย็นมันมีแต่พัดลมออกมาก็เลยไปเช็คกับช่างกำพล น้ำยาแอร์ขาดงงมากอ่ะน้ำยาแอร์ขาด ช่างพลวินิจฉัยว่าอาจจะมีอะไรรั่วซึมตอนนั้นเราเติมน้ำยาแอร์เข้าไปก่อน แล้วก็ใช้ไปสามสัปดาห์ ไม่เย็นกลับไปใหม่ ปรากฏว่าสอนแอร์นะ รั่วสอนแอร์จะเป็นตัวเล็กๆ มันเป็นเป็นวาล์วรับเปิดปิดจ่ายแอร์ตามทิศทาง น้ำยาแอร์ตามทิศทาง รั่วจะรั่ว ก็เลยเปลี่ยนสอนแอร์ ใครขับรถยนต์อะอาการคือไม่เย็นฉ่ำอะหรือมีแต่ลมออกมา มีความเย็นน้อยๆอ่ะ สังเกตดีๆนะ เพราะว่าแอร์ไม่เย็นเนี่ยมีหลายสาเหตุ การที่น้ำยาแอร์ตกเนี่ยหรือน้ำยาแอร์พร่องอ่ะ มันต้องมีอะไรผิดปกติแน่นอน รอยรั่วรอยซึมอะไรพวกนี้ของวิกต้าเจอที่ตัวสอนแอร์รั่ว ทุกคนก็ลองพิจารณาอาการรถของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ของวิกต้าโชคดีแค่สอนตัวเดียว โอ้ยชิลมาก เปลี่ยนปุ๊บ สบายบือสะดือโบ แอร์เย็นฉ่ำเหมือนเดิม พาไปดูช่างพลเขาเปลี่ยน แล้วก็มีการตรวจสอบก่อนที่จะเอามาใช้งานเพกต้าก็ชิลแล้วตอนนี้ ไปแล้วทุกคนร้อนขนาดนี้แอร์ไม่เย็นไม่ไหวนะ ทุกคนลองเช็ครถตัวเองนะ ถ้ามีอาการคล้ายๆกัน คอมเมนต์ได้นะจ๊ะ เออจะบอกว่าสอนแอร์ก็ไม่แพงหรอกนะ หลักร้อย ไปละ บ๊ายบาย